หนึ่ง
กดละ
เอ้ยโอมอัดอยู่ปะวะ โอมอัดอ่ะ
ไม่ได้อัด
อ๋อโอเคงั้นกูนัดอัดโอเคนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพวกแบบ อีสกุดิงซีหรือ EngTheGamerTV นะครับก็ตอนนี้อยู่ใน Murder เป็น part ที่5นะฮะกับเพื่อนผมเองนะครับ อิสพีนัทนะครับขอเสียงหน่อยเร็ว
เฮ้
<laughs> แค่นี้
เย้
ก็ตอนนี้นะฮะ
เย้
นี่ก็คือโอมนะครับ เพื่อนผมเอง
เย้
ไอโอมนับมันเป็นเพื่อนเหรอ
เย่เก
ครับ
ไอโอม โอม
โอมเก
โอมนับไออิงเป็นเพื่อนเหรอ
เฮ้ย murder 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 ไอหัวใสลุงหัวใสลุง
อืม
is murder หัวใสลุง is real หัวใสลุง is real
งงเลยนับอิงเป็น
เมื่อกี้เห็นแม่งเหมือน
หัวลุงมัน
เพื่อนเหรอ
ถือดาบอะแต่ว่าขี้เกียจตัดต่อก็เลยไม่เอาฉากไอซูมออกมา
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหรือหินวะเมื่อกี้เห็นเหมือนหินวะ เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> น่ากลัว
น่ากลัวไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอหัวใสลุงแม่งวิ่งมาแม่งเหมือน
เมียนวิ่ง
เฮ้ยชอบ skin นี้ว่ะ ชอบ skin นี้ว่ะ
วิ่งตาม เมื่อกี้มันวิ่งตามอยู่อะ
โคตรชอบ skin เนี่ยดูดิ
เอ้ย
คาวาอิคุคิ
skin โคตรเกรียน เอายามาสักขวดดิ
ออกจะน่ารักก็
อะไรอะไร
อิง อิง
อะไร
อิงจะฆ่ามึง
อันนั้นเป็นเหรอ
เป็น
เป็นอะไร
เด็กที่
มึงยิงกูดิ ตายคู่อ่ะ
เฮ้ยกระโดดตกตายเลย
อยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
อย่าไปสนมัน
กูเดทแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ไหน
อยากดู The Masked Singer ว่ะแต่ว่าวันนี้วันพุธ
อืมน่าสอบ
เดี๋ยวไอหัวสายลุงไงกูจะไปเก็บมัน
มันอยู่ไหนอะ
โอ้ทอง7ก้อนเอง เฮ้ยผู้หญิง 2คน skin เหมือนกันเลย <laughs>
หัวใส่ลุงชื่อว่าอะไรวะ
อิงเห็นหรือว่า
มันอยู่ข้างบนกูรู้
หัวใส่ลุงที่มันเป็นสลามใส่ลุงป่ะ
เออใช่กูเห็นมันถือดาบอยู่
ใช่เมื่อกี้เห็นมันโดนฆ่าต่อหน้าเลยมีคนโดนฆ่าต่อหน้า
เออเหมือนกันเมื่อกี้ตอนที่กำลังหยิบยาก็เลยรีบวิ่งมาเอ้ยมันมาแล้วโอ้
เหมือนเดิม
my fucking dead
ใครคือฟิล
อ๋อเพื่อนเอง ฟิวออกไปก่อนตอนนี้กำลังอัดอยู่
เพื่อน
เอ้ยเอ้ยไม่ no
พี่ พีซ
พ่อมึงตาย
มันพิมพ์ผิดป่ะเนี่ย
ตายแล้ว
ยังไม่ตาย
กูตายแล้ว ไอ้สลามห่าอิสบอส95
อยู่ไหนอะ
มันอยู่ตรงกลาง
ไหนอะ
กูตายแล้วเนี่ยศพแม่งโอ้โห
ไม่มันอยู่ไหนอะ มันอยู่ตรงไหน
อุ้ยศพนอนกับผู้หญิงด้วย
อืม
ไม่เห็นมันเลยอะ
แชะ เอ้ยแปลกว่ะหันอย่างนี้คือแบบมองได้นะฮะท่านผู้ชมดูนะคืออย่างนี้เห็นผู้หญิงกับผมใช่ไหมผ่านมาปุ๊บเหลือศพผมคนเดียว พอหันมาอย่างนี้อ้าวเหลือศพผู้หญิงคนเดียว What the
เฮ้ยเฮ้ยล่วงอ้าวจิบหาล่วง
ลาก่อย ลงไปเก็บธนูข้างล่างอ้าวแต่ทำไมธนูอยู่ข้างบนวะ
มันต้องอยู่ข้างบนอยู่แล้วดิ
ปานัดเปิดเกมใหม่
เอาไปอัดคลิปไปต่อเลย
ก็อัดคลิปไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจอ่ะสักประมาณ10 กว่านาทีก็ได้แล้วเดี๋ยวจะสอนตัดต่อผ่าน YouTube สนเปล่า
สน
ตัดต่อผ่าน YouTube เลยอ่ะ แต่ว่าตอนมึงอัพโหลดอ่ะถ้าเกิดจะใส่เสียงเพลงอ่ะคือมึงสามารถเอาไปตัดใส่เสียงก่อนก็ได้
โคตรมือใหม่หัดอัดคลิปอะ
อ๋อก็มึงเพิ่งเปิดช่อง
เอ้ยเปิดนานแล้ว
อ๋อเปิดนานแล้วแต่ลงเดือนละ 2-3 คลิปเป็นไหมเนี่ย
เจคิปเปอร์
เป็นไหมเนี่ยทัดเป็นเปล่า ก็ทัดก็คือโอมแล้วสวัสดีพีนัท
ไม่ได้เป็น
โซนิก จำได้เลยเมื่อเช้าอะไอโซนิกอะเมื่อเช้าไอโซนิกอะเมื่อเช้าอะ
เอ้ยเจอโซนิก ใช่คนเดียวกันป่ะ
เอ้ยแม่งอย่างโหดอ่ะซูนิกตอนนั้นอ่ะที่
คนเดียวกันเปล่าวะ
เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่
ไอเมื่อ
ไอ้เหี้ย
ตัวนี้
เช้า
มันกระโดดลงมาปัดอ่ะ
อ่ะ What the fuck
โซนิกไม่ได้เป็นวะ ใครเปิดเพลง
เอ้ยมันลงมาอยู่ด้านล่างแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์นะระวังนะเพลงติดซวยนะ ต้องนำเพลงออกนะระวังโดน
อะไรแม่เปิดเสียงแม่เปิด
เพลงติด ถ้าก็ติดเรื่อยๆบ่อยๆอ่ะคือแบบ แนวมึงบินแน่
โดนปิดช่อง
เออปิดเพลงเหอะเดี๋ยวแนวกูบิน
ก็ลง อะไรแม่เปิด
เดี๋ยวติดลูกติด
อ๋อ กลัวแนวบิน
ก็ตัดเสียงออก
Can you เสียงแม่งแบบ
เอ้ยใครเป็นใครเป็นใครเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูรู้แล้ว
นั่นสิใครเป็น
เมื่อกี้เห็นเหมือนถือดาบอ่ะเสื้อสีเทาๆอ่ะ มันเทาทั้งชุดอ่ะ
รู้ว่าใครเป็นไอพีนัทวะ
ไม่ใช่เอ้ยเอ้ยกูเห็นแล้วต่อหน้าเลยต่อหน้าเลย
ทำไมรู้ได้ไง
ใคร
พิกเซลบอย 3D มึงควักดาบตีต่อหน้ากูเลยเมื่อกี้ คือกำลังจะเดินสวนมาแล้วมันถือดาบมาควักคนที่อยู่ข้างๆอ่ะ
แล้วมันเดินมาตรงไหนนะ
พิกเซลบอย 3D อ๋อไอ
เออพิกเซลบอย3 พี่
หน้าเหลืองอะนะ
เออไอเหลืองอะเหลืองทั้งตัว
ไอ้หน้าเหลืองอุ้ยจ้ะ
ไอเหลืองอะไอติดโรคอะ
กูเห็นละ เออใช่มันมาตีกูแล้ว <laughs> ชัดเจนเลยเออ
ชัดเจนใช่ไหม ชัดเจน ดึง
ไอ้นี่ปะเนี่ย
จริงๆก็ไม่อยากจะเชื่อแล้วแต่เออพอมันฆ่ากูเออใช่เลย
ดึงดึงดึง นี่ไงกูอยู่บนหัวมัน กูอยู่บนหัวมัน
อันไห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 นโอมตายตรง
เอ้ยนอนตาย
มันอยู่ตรง
ไหนนี่เหรอ
ใจ
นั้นน่ะเออมึงเห็นไหมน่ะ
ไม่นะเจ้าแพ้กับ
เออ
ยิงใครวะแล้ววิ่งเข้ามาสวน
มันได้
เฮ้ย
หน้าอีก
เอ้ยนอนเรียนตัวเลย เออเรียนตัวเลย
ผ้าคลุมสวยงาม ผ้าคลุมผมก็แต่งใหม่หน้านี้หลังจากที่แต่ง
ว่าคุณสวยงามเนี่ยน่าจะเป็น
skin แล้วผ้าคลุมผมก็แต่งใหม่ นะครับดูดีๆ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่เป็นเปล่าวะ ไอ้
ไอ้นี่เป็นเปล่าวะอยู่ได้สุดท้ายมึงก็เป็นอ่ะ อย่าแหล่เหมือนเมื่อเช้าไม่เอาไม่เอาเมื่อเช้าแหล่ไม่เนียน
กูไม่ได้เป็นนะเว้ย
เมื่อเช้าแหล่ไม่เนียนเล่นกับซีโคโน่อะตีชนะอะ
เป็น
อ๋อเห็นเดลซีโคโน่ ไอ้ที่ไม่พูด
เออเมื่อเช้าเล่นกันแล้วมันแหล่โคตรอะ
เมื่อเช้าเข้า
แหละ
คือแบบแหล่จน
มาอยู่รอบนึง
โคตร
เชื่อ
แหละที่สุดเลย
สุดท้ายมา เฮ้ยใครเป็น murder วะ แล้วก็เป็น detective พอดีเว้ยควักธนูยิงป้องชนะเลย <laughs> ตั้งแต่เริ่มอะคือเปิดมาชนะเลยโต้ทองกูนัด
อย่าพูดแบบนั้นสิ ไอ้ผู้หญิงมึงหนีกูไปไหน
CBS 9 เอง CBS 7นะก็ตรงคำว่าคลิกคือ CBS นะฮะตรงนี้ ดูได้
เห็นเขาไม่รู้
เนี่ยมีคน
แล้วก็ตรงด้านขวาเป็น keystroke นะฮะคือผมกดปุ่มอะไรนะฮะ W A S D
เฮ้ย เฮ้ย
กูเห็นแล้ว
L
เห็ น
M B I M B นะ
ไอ้เสื้อสีน้ำ
ผู้หญิงผู้ชาย
มันชื่อว่าอะไรอ่ะแมทอะไรอ่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
MAT อะไรอ่ะ
แมโทรัสอะไร แมโทโลส
มันแม่งวิ่งมาแล้วแต่ที่รู้กูหนีกันละ
อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลังตุ๊บตับ ตุ๊บตับเลย
โอ้ย
นู่นอยู่ตรงนู้นกูหนีกันละ
ไปด้วยไปด้วย ตุ๊บตับเลยตุ๊บตับเลยอันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้หญิง ขาดทองอีก5ก้อนอะ
เออว่าไงจ้าน้องสาว
น้องสาวไม่ไหนมาเจอ
สนใจจะมีเพศสัมพันธ์กับพี่มา
ดูไปเหรอมีสิทธิ์ไหมครับไม่ใช่ <laughs> เพลงนี้แบบ โอ้ทอง วิ่งเก็บทองวิ่งเก็บทอง
โอ้โหกำแพงอะไรมันเลยใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ยเรื่องนั้นมันเยอะตายหมดนั่นแหละเหลือยี่เหรอเหลือสองคนเลย
ยังรอด นัดรอดอยู่ปะ
ไม่ตายแล้ว ตายแล้ว
เฮ้ยน่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าใคร คนไทยหมดเลยให้เดาอะเมโทรสน่าจะไทย ABS เท่ากัน
ดูไง
อุ้ยเหลือพวกเราแล้วว่ะ
ไม่เหลือเราสามคน
GPS อะไรปิง
เหลือพวกเราแล้วว่ะ เหลือพวกเราแล้วว่ะโอม
ชิบหาย
เหลือแค่เราสองคนว่ะโอม
เราก็ต้องหนีสิ
ใช่เราต้องหนีดิ
เพื่อ
โห2 นาทีคงอยู่รอดหรอ
อย่ามาเดินวิ่งผ่านหน้ากูไปเฉยเลย
รอดน่าจะรอดน่าจะรอด ดูดิว่าใครจะตายก่อน
ใช่เหรอโอม
เมื่อกี้ละ
ก็มี murder เหลืออยู่คนเดียวอะแล้วก็พวกเราอีกสองคนอะ
เออว่ะใช่แม่งวิ่งผ่านหน้าแล้ว
เออ ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ไอโอมระวังมันอยู่ตรงนั้น
เนี่ย
โคตรเสี่ยวมาจากเอ๋อะแบบ surprise
อุ๊ยธนูธนู
โอมวิ่งไป
motherfucker
ธนู
ไประวัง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  ยิงยิงกะกะวิ่งหนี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 
มันมาทางนี้เหรอ
หนีโอมวิ่งกระโดดโอมวิ่งกระโดด
หนีถูกทางวะเนี่ย
โอมระวังมัน ยิงดาบใส่โอมมันยิงดาบใส่
เอ้ย
เรียบร้อย
เหี้ย
เฮ้ย มันไปเอาธนูตรงไหนวะ เดี๋ยวกูเก็บทองเอาธนูก่อน มันอยู่แถวไหนมาดูให้หน่อย
มันมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันมาฝั่งที่มันอยู่แล้ว
ฝั่งเนี้ยเหรอ
เออ
หาทองอีกอันนึงเนี่ย
นึง กินขนมปังเหรอ
ถ้ากูตรงไปจะเจอ murder ปะ
ดูให้
มันอยู่ตรงที่ศพคนตายเยอะๆอะ
ไม่เกิด
โอเค โอเค
เฮ้ยมันมาหาแล้วมาหาแล้ว
ตรงไหนตรงไหนข้างหน้าเลยปะ หน้าหรือหลัง
ข้างหน้าขวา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 
ตรงเนี้ยเหรอ
รอเดี๋ยวมันกำลังมาแล้วน่ะ
ฝั่งนี้ใช่ปะ
เยี่ยม
Cry cry cry
แหมค่ะได้แล้วสะใจนะเวลาเป็น
ไม่ดีใจที่กูไม่ตาย
อ๋อ
โอเคชื่อนัดไม่ขึ้น ชื่อนัดอยู่ไหนไม่เห็นขึ้นเลย
ด้านล่างสุดอะ
ดาไอเนี่ยเหรอ
อะไร
ไหนวะไม่เห็นชื่ออะ
ไม่เห็นอีกอะ
ใครเป็นวะ
เออไม่เห็นชื่อนัดน่ะ
ใครเป็น
พูดอย่างเงี้ยกูว่าไอโอมเป็นเนี่ยกูตามหลังมาอยู่นัด
เฮ้ย
คิดเหมือนกูปะ
อ๋อนึกว่าตามหากู
คิด
อย่าคิดเหมือนกันเลยอย่าคิด
ใช่ รู้แล้วใช่ไหมใครเป็น มึงไปไม่รอกูกูไม่มีทอง นัดมึงไปไม่รอกูจำไว้
อย่าคิดอย่าคิดแบบนั้น
กูจะคิดอย่างนั้นเพราะกูรู้พูดอย่างนี้ที่ไรมึงอะเป็นทุกทีโอม
อย่าคิดสั้น
ตอแหลไม่เนียนอ่ะ
มาก พวกกูไม่ได้เป็น
เฮ้ย
กูถามความเป็นจริงไอ้เหี้ยใครเป็นไอ้เหี้ย กูไม่ได้แหละ
เอ้ยไม่ ไม่
Fuck you.
กดผิด ตายเลย
ใครเป็น
กูตกตาย มันไปกดไอเนี่ยที่เป็นประตู3บานอ่ะ
อ๋อไปยืนอยู่ข้างในใช่ไหม
เอ อแล้วตอนแรกคือกูเลือกถูกบานเลยเว้ยแล้วกูลองไปดูอีกว่าเอ้ยถ้าเกิดกดเข้าบานนี้จะเป็นยังไงพอกูส่องพื้นปุ๊บ ไม่ เฮ้ย
ใครเป็น
ดูก่อน ตอนนี้เราจะ TP หาคนที่ชื่อว่าทาร์ต ซึ่งมันก็ถือดาบจริงๆด้วยครับ
อะไรกูไม่ได้ถือกูถือมืออยู่
อ๋อเหรอสงสัยดูผิด
อย่าแหลให้มากอย่าแหลให้มาก
กูตายแล้วกูส่องมึงอยู่
กูไม่มีดาบกูก็โบกเลี้ยวหนี
บอกเลี้ยวบอกเลี้ยวสุดท้ายมึงก็เป็นนี่ ก็เมื่อกี้กูเห็นนะที่มึงถือคืออะไรล่ะทองเหรอ
ทอง
ทองที่อะไรว่าสีเงินเงิน
เนี่ยทอง
น่ะ
ทองอยู่นี่
เออว่ะไม่มี เฮ้ยข้างหลัง murder ข้างหลัง murder
กูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
บอกใคร
ว่าแล้วเลยเหี้ย
อ้าวเฮ้ยตายได้ไงวะ เฮ้ยมันมาจากไหนอะเมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนู้นอยู่เลยนี่
ไม่มันล่นดาบมาหากู
เออมันรอดดาบแต่เมื่อกี้เห็นมันรอดนี่
โดนกู
เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่แถวนั้นมันกำลังมากลางระวังด้วย
วิ่งไปแล้ว พอกูวิ่งไปแล้วกูเผลอวิ่งไปชนดาบกูก็เลยตาย
มันกำลังมากลางนัดระวัง
เนี่ย ความตายของกู
มันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังโอเครอดรอดรอดตรงนั้นรอดตรงนั้นรอด
เหรอ
เออเพราะว่ามันกำลัง ตรงข้างหน้ามึงพอดีเลย
นี่เหรอตัวนี้เหรอตัวไหน skin ตัวไหน
เออไอตัวที่เป็นเหมือนสีขาวๆเออตัวนั้นอะ จะเล่น murder กี่รอบดี
อันนี้ตั้งสุดท้ายละ ตั้งสุดท้าย
สุดท้ายแล้วเหรอโอ้
เออ
13 นาทีเอง
วาดก่อนมึงนะ
13 นาทีเองเออ กูรู้กดพร้อมมึง
13นาที กูกะกูกดก่อนมึงอีก
เหรอกดก่อนกูกี่วิ
เออ เยอะอะ
สัตว์ แต่ของมึงเอาลง YouTube ได้เลยนี่ของกูตัดต่อทีหลังไง กู non render แล้วคลิปเนี้ยวันเนี้ย
เออยังไม่ลง เพราะฉะนั้นแบบนี้แล้วมันกระตุกแล้ว
อืม เฮ้ยขึ้นรถเอ้ย
อันนี้มันแหลก
โอเควะนัด มาขึ้นรถไฟกัน
ไม่มีท้องอ่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวขึ้นด้วยขอขึ้นด้วย
เหรอมันก็อยู่แถวนี้ก็ได้
เรียบร้อยอิง
ขอขึ้นด้วยได้เปล่า
มึงเป็น อิงเป็นอิงเป็น
ขึ้นได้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 
อย่า
ขึ้นได้
ขึ้นได้ โอเคขึ้นได้กูรู้แล้วโอเค
กูบอกแล้วขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นไปทัวร์นรกกับกู
อิงแล้วบ้านไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ
เออตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย
น้องไม่อยู่เลยเหรอ
เออ เธอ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 
น้องอยากเที่ยว
เธอวิ่งไปไหนอะเธอ
เธอ วิ่งเลยเธอ
อ้าวเดี๋ยวที่เพบินคิว
จะตีจะตี
<laughs> แม่งยิงกันเองควายว่ะ
น่ะหยิบธนูเรียบร้อยแล้ว ได้อีกตัวแล้ว
กูฆ่าได้ตัวเดียวนะ
ผู้หญิงวิ่งหนีเลยเมื่อกี้
ในที่สุดเกมนี้เราก็ได้รู้แล้วใครตอแหล
ว่าใครเป็น
ใครตอแหล
ใครตอแหล
ลาก่อย
เกมนี้เขาบอกว่าใครตอแหลได้เก่งที่สุดคนนั้นชนะเว้ย
ลาก่อย ใช่คือไม่ได้เกมตอนแหลกับเบอร์เดอร์ ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
มัน จะทำให้
You got compass
ตัวนี้มึงฆ่าไม่ได้เฉยเลย
โอ้โหแม่งนั่งรถไฟอย่างเดียวนี่หว่า
เพื่อนกับเราไปก็ได้นะครับ
เฮ้ยเหลือหนึ่งตัวแล้วมันขึ้นรถไฟใช่ปะ มันขึ้นไปสถานีไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ตรงไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ตรงตึกตรง
มีคนหนึ่งตายกลางรถไฟเลยดู
มันมีธนูไหม
มี
มันอยู่ตรงไหนบอกกูด้วยเดี๋ยวกูตาย
ไม่อยู่กลาง
มันกำลังนั่งรถไฟไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ไฟ เมื่อกี้
อีกฝั่งหนึ่งของมึงอ่ะ
นี้มันเหยียบศพกู
นั่นไงนั่นไง เฮ้ย
โคตรจุ กูไปทางเดียวปะวะ ต่อ
มันก็
หรอ
หน้าเลยอะไม่
มีแค่ทาง
ไปแล้วทางเดียว
มันอยู่ฝั่งไหนตอนเนี้ย
อยู่อีกฝั่งหนึ่งแหละอยู่ตรงกู๊ดบาย
ทางเนี้ยเหรอ
เออเออถูกแล้วถูกแล้ว
เอามาแป๊บนึง
ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
ใช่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 
มันอยู่ข้างบนป่ะ
ไม่อยู่
มันอยู่ตรงไหน
มันอยู่ตรงตลาดไม่ใช่เหรอ
หรอ
ที่เห็นวิ่งมา
ประเด็นคือกูไม่เห็นไง
มันแอบอยู่ดิกูยังมองไม่เห็นเลย
ต้องดูดีๆ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้อิงมองไม่เห็น
ตรงไหนตรงไหน ตรงไหน
ไม่บอกไม่บอก ไม่บอกเว้ย วิ่งเดินมา
สัตว์เอ้ย
ไม่เห็นจริงเหรอ
เออกูไม่เห็นนะดิสัตว์ไม่เห็นป่านนี้ก็ข่าว
ไม่เห็นจริงเหรอ
เออมันอยู่ตรงไหนอะแถวไหน
นิดเดียวเองนั่นน่ะอยู่ตรงนี้เองเนี่ย
ตรงเนี้ยเหรอ ตรงไหนอะ
ตรง เขาเรียกว่าอะไร
มันขี่รถไฟมาแล้วขี่รถไฟ
ขี่รถไฟอ่ะ
มาที่
โอ้ยรถไฟไม่บอกกู
เราก็บอกอยู่เมื่อกี้
มันลงรถไฟมายัง
ฮะ
ลงรถไฟมายัง
ลงแล้วจอดสถานีตรงนี้นี่แหละหัวลำโพงอ่ะ
ถอนนี้หน่อยวะ
หัวลำโพงไง
สัตว์เอ้ย
แค่ หลอกได้สำเร็จมาก
โอ้แม่งกว่าจะอุตส่าห์จะได้ชนะแล้วเชียว เอาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งสุดท้ายแล้วอีกตาหนึ่ง
แน่นอน อยากเป็น murder อยู่ไม่ได้เป็น
แม่ง อีกตาสองตาแม่ง เนี่ยแพ้แล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็เป็น detective ถ้าให้เดานะ
สุดท้ายก็เป็น murder เป็นไอ้นี่ดี
murder murder murder
เป็น innocent อยู่ดีอ่ะ
เหรอ
นี่ไงใช่
ใช่ได้
พูดความจริงด้วย
แน่ใจนะว่าความจริง
ถ้าไม่เชื่อดูในคลิปเลย
เอ้ยกูเห็น เจนสัมผัสได้
เอ้ยกระโดดไม่ทันอ้าวนั่นไงเดินล่วง
อ้าวไอ้ทาร์ตค้างไปเนี่ย มันใช้ skin อะไรใช้ skin อะไร
อะไร
มันใช้ skin อะไร murder
จะรู้ไหมเนี่ย ไม่ได้ตายเพราะ murder ตก
เลยมึงเป็นปะล่ะ
ไม่ได้เป็นไงตกแล้วแหละ
มึง TP มากูดิ
ตายแล้วตายแล้ว
TP มากูดิ
เป็น detective นี่หว่า
เออ
เฮ้ย
ใครเป็นวะ
เดี๋ยวหาให้
สัตว์เอ้ยดอสโลเนต ใครเป็น skin สีอะไร
น่าล่วงไปแล้วคนหนึ่ง
skin อะไรวะเร็วกูจะยิง
ไม่รู้ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยจะอยู่ไหน
เอาลวงไปแล้วอีกหนึ่ง
ไอ้โอมันนั่นแหละ แม่เรียก ชัวร์
คิดว่าเป็นใครนัด
ไม่คิดเลย เฮ้ยให้กูมาคอนเทปได้ไหม
คิดว่าใครเป็น
คิดว่าเป็นทุกคนวิ่งอยู่นะฮะ
วิ่งเล่น
ทำไมหัวมันไม่ขึ้นวะ
หรือว่ามันอยู่ข้างล่างวะ
เฮ้ยมี skin เอสด้วย
ฮะ
เอสมาเพร์เฮ้ยนี่ไง
โอเค
ใครเป็นใครเป็นเพนกวินเหรอ
เพนกวินเป็นชัว
ไม่รู้
เพนกวินชัว
เพนกวินหน้าตาเป็นไง
น่ะ
หมายถึงในเกมอะ
โอ้โห ดาร์คฟอร์สอะ
Dark Force โอเคไอหน้าเพนกวิน
คิดว่าใช่ เมื่อกี้เหมือนเห็นถือดาบ
โอเคเห็นอย่างนั้น กูจะลองยิงเพนกวินดูถ้าเกิดยิงไม่วืดนะ
เอ้ยเออแต่ว่าไม่น่าใช่แน่ๆคิดว่าไม่ใช่
เฮ้ย มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ทำไมอะ เฮ้ย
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 ไอเนี้ยเป็นปะเนี่ย
ไม่ใช่ ไอ้ยา พี่ ไอ้ไม่กูแหล่ไม่เก่งเลย
I want healing I want healing เป็นใช่ไหม
พี่
นั่นไงเฮ้ย
ถอย
พี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยมันไม่อยู่ตั้งนาน
เฮ้ย เฮ้ย
มันแอบไปฆ่าคนอื่นมานี่หว่า
ก็ว่า เออก็ว่าอยู่นะ
มันไม่เห็นเหรอวะ อยู่ข้างหลังไม่เห็น
กูยิงวืดอ่ะ
โอ้โห
คือแบบเมื่อกี้จ่อยิงแล้วแล้วมันหลบหนีอ่ะ
เขาบอกว่า noob killer
เฮ้ยบะลงโทษมัน
โอ้โหดิ้งทีมอยู่ข้างหลังเลยนะ
อีกรอบไหมอีกรอบไหมแล้วค่อยปิดคลิป
อีกรอบนึง
อีกรอบแล้วค่อยกลับล็อบบี้ไปปิดคลิป เนาะมันกำลังมันๆอยู่เลยรอนัดเป็น
โอ้โหถ้ารอเป็นก็คงอีกชาตินึงอ่ะ
มันวืด ตั้งชื่อคลิปไงเอาไปตั้งชื่อคลิปอะมันวืด
ไม่ได้เป็นนะเนี่ย
ฟีดเพื่อน
อะไรมันมืด อะไรมันอะไรต้องมันมืด
มันวืด ก็ยิงธนูมันวืดไง โอเคตอนนี้เราเป็นเมอร์ซี่นะฮะ
อ๋อ เป็นเมอร์ซี่
แต่
ตอนนี้เป็น
ที่ดี
เราเป็น murder นะคะ
เมอร์ซี่ โอเคงั้นเราหนีเลยครับตอนนี้ <laughs> กูเป็นเมอร์ซี่มันเป็น murder
เฮ้ยจะดีไปไหนล่ะ
หนีไปที่ที่มึงไม่รู้ว่าที่ไหนไง
กูไม่ได้เป็นนะจริงๆกูจะพูดว่านะ
จริงจริง จริงจริงเหรอจริงจริงเหรอจริงจริง อย่าตามกู อย่าตามกูเฮ้ยเฮ้ยเห็นดาบลอยว่ะระวังระวังข้างหลังข้างหลังดาบลอยข้างหลังมีดาบลอยมาไม่แก้ตรงนู้นอะ
หนีไปไหน
เออจากตรงหน้าไม่มีดาบลอยมา
กูดีแล้วกูบอกแล้วกูไม่ได้เป็นจริงๆ
เห็นเอ้ยอุ้ยอเล็กอเล็กซี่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 เป็น
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
ไม่รู้ไอ้ skin อเล็กอะ ไอสี่สมายอะ
อยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ตรงสถานีรถไฟ
เอ้ยนี่ไงมันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้ว
ไหน
มันอยู่ตรงกลางปะ
ฮะ
สถานีรถไฟโอ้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  มันมาหากูแล้ว
เฮ้ยทำไมมันไม่วิ่งวิ่งไม่ไปอ่ะ
สถานีรถไฟต่อป่วย มันมาหากูแล้วครับ อุ้ยอุ้ยรอด
อยู่ไหน
<laughs> อ้าว นัดเหลือมึงคนเดียวแล้วนัด
ดี
เอ้า
ดีดี
เหลือมึงคนเดียวอ้าว
เมื่อกี้นี้ยิงไปแล้วนะทำไมไม่ออกอ่ะ
ดี ดี
เออเป็นเหมือนกูอ่ะยิงไม่ออกอ่ะ จะแก้แค้นอีกสักตาหรือว่าจะจบคลิปเลย อีกตา
ไม่
3-3 เป็นไปได้ทั้งคู่
เหรอ
แต่ innocent สูงกว่า
อ้ากูหลุด ออกจากเซิร์ฟแป๊บนึงเข้าเซิร์ฟใหม่
GG
นี่มี Power Ranger ด้วย
ไม่ได้ Go Go Power Ranger
นั่นไง innocent เรียบร้อย
ถึงน่าจะแก่แต่สมองแม่งเด็กป .4 ชื่อของเขาคือยอดนักสืบ โคตรด้วย ตืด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 
เฮ้ยกูเข้าเซิร์ฟไม่ได้ชิบหายละ
GG
อ่า
กูโดนแจ้งแบนออกแอป
คงทำไม่ง่ายนะ
โดนแจ้งแบน แบนเพราะอะไร เราจะมาดูลาดเรานะฮะว่าใครเป็น
เฮ้ยได้ที่แอบใหม่แล้ว yes
ตรงไหนวะนัดเดี๋ยวกูไปด้วย
เดี๋ยวตรงบันได เฮ้ยไม่เอามึงเป็น
บันไดไหนอะ
murder
ฮะมึงเป็น murder เหรอ
ไม่เดี๋ยวมึงเป็น murder เดี๋ยวมาใกล้กูเลย
กูว่านะไอ้สตีฟแม่งเป็นหน่อยเพราะแม่งเห็นวิ่งมาหากูอะ
ไอ้นี่ชัวร์เลย
ใครวะ
<laughs> อย่านะ นั่นไงว่าแล้ว
ใครเป็น
ตัวสีดำ
ชุดดำเหรอ
เออชื่อ
ชุดดำวาร์ปด็อกเหรอ
เดี๋ยวดูชื่อก่อน วัด
วาร์ปด็อกถูกป่ะ
โชชื่ออะไรวะอ่านว่าอะไรวะ
ฮะ
CHOU อ่ะ
โชชิโชโชชิลี่
โชใช่
โชทรีโชทรี
ใช่ตัวนี้เลย
โชทรี อ่านชื่อเลยว่าโชทรี
ตัวนี้เลย เอ๊ะใช่ปะเออ
โชชี่
ดูให้หน่อย
ใช่ตัวนี้
ไอ้เหี้ย
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
เรียบร้อยตาย
ใช่ใช่ป่ะ
ใช่
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
detective ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ้าวไม่ใช่
detective ไม่ต้องทำอะไรเลย GG Play
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งโลสองโล
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย ดูให้หน่อย ส่งไปให้
Invalid session ให้ปิดเกมแล้วเปิดใหม่ รีเกม ให้รีเกม
อ๋อ
ปิดคลิปเลยใช่ไหมนัด นัดปิดคลิปเลยใช่ไหม นัดปิดคลิปเลยหรือเปล่าหรือเล่นต่อ ไอ้นัด สัตว์นัด
เอาให้ว่าวันนี้ก็ต้องขอ
ไอ้นัดจะปิดคลิปไปยังเนี่ยหรือว่าจะเล่นต่อเร็วรออยู่ โอเคนะงั้นสำหรับในคลิปนี้ผมและเพื่อนก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์ กระทืบกระทืบกระทืบไลค์นะฮะ
กระทืบไอ้อิงด้วยนะคะ
ให้ถึง 100 ไลค์กันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด sub อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับก็
กระทืบไอ้อิงด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ผมและเพื่อนก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับจะเล่นต่อเปล่า เล่นต่อเปล่าหรือจะหยุดเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นสามหายปะ
โอเคนะงั้นสำหรับในคลิปนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวทำ
I show you.